พี่สะใภ้เราเนี่ย ก็เซ็กซี่เหมือนกันนี่หว่า ขาก็เนียนเนียน ไม่ไหวเลย
เฮ้ย โอมนี่เข้ามาในห้องพี่ได้ยังไงเนี่ยตอนแรกฉันคิดว่าพี่จอซี่
อย่าเพิ่งอะไรไปพี่สะใภ้พี่ชายผมไปทำงานยังไม่กลับมามาเดี๋ยวผมทำให้
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ฉันเป็นพี่สะใภ้แกนะ
พี่สะใภ้แล้วไงอ่ะก็พี่จอนไม่อยู่นี่แล้วพี่จะกลัวอะไรไปมาดีกว่าเดี๋ยวผมทำให้โอ๊ย
แกออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพี่จอนออกไป
จะมาเล่นตัวหน่อยเลยนะผมรู้เหมือนกันว่าพี่ต้องการอ่ะมาไหม พี่สะใภ้นี่เก่งเหมือนกันเลยนะครับ พอเลยครับไม่ต้องร้องไห้ ผมไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครหรอกครับโดยเฉพาะพี่จอน ยิ้มหน่อยสิครับไม่ต้องร้องหรอก
แกอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ สบายตัวแล้วเว้ย
เอาไอ้โอม มึงมาทำอะไรในบ้านพี่เนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกพี่ผมก็แค่มีปัญหาคิมนิดหน่อยอ่ะ
นี่มึงอย่าบอกนะ มึงแอบไปมีคนอื่นจนคินจับได้อะ นิสัยแบบนี้มึงเลิกซะนะ
เปล่าหรอกพี่ก็แค่ทะเลาะกันนิดหน่อยเรื่องไร้สาระ เออพี่ผมขอมานอนบ้านพี่สักวันสองวันนะ
อืมได้ดิ แล้วมึงเห็นพี่สะใภ้มึงไหม
ไม่เห็นเหมือนกันนะพี่ผมก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
อ๋อ กันนี่ กันนี่ กันนี่
จ้าพี่
เออกันนี่เดี๋ยวไปเตรียมห้องให้พี่หนึ่งห้องนะ พอดีว่าน้องชายเราจะมาอยู่กับเราสักวันสองวันอ่ะ
จ้ะ
นี่กันนี่ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูหน้าไม่สดใสเลย
ไม่มีอะไรจ้ะ พอดีว่าวันนี้ฉันรู้สึกว่าเพลียๆนิดหน่อยอะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปจัดห้องให้น้องชายพี่ก่อนนะ
จ้ะ ไอ้โอม ช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ
ก็เรื่อยๆอะพี่
งั้น เข้าไปคุยในบ้านก่อน
ได้พี่กำลังร้อนพอดีเลย พี่สะใภ้ พี่สะใภ้
เฮ้ย นี่ แกเข้ามาได้ไงเนี่ย
อย่าเสียงดังสิครับเดี๋ยวพี่จอนก็ตื่นหรอก
แล้วแกเข้ามาในห้องฉันทำไม มีธุระอะไร
ผมก็แค่คิดถึงเรื่องตอนเช้าครับแล้วมันนอนไม่ค่อยหลับ เลยอยากให้พี่มาช่วยสักหน่อย
นี่แกจะบ้าเหรอ แกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่จะไม่ช่วยผมก็ได้นะผมจะได้บอกพี่จอนว่าเมื่อเช้าเรามีอะไรกัน พี่จอ
เอ้ย ก็ได้ก็ได้
งั้นเดี๋ยวผมไปรอที่ห้องนะครับอย่าให้มันนานนักล่ะ มาเร็วดีนี่ครับ
นี่โอม ฉันขอร้องล่ะ อย่ามาทำร้ายครอบครัวพี่ได้ไหม
ผมไปทำร้ายครอบครัวพี่ตอนไหน ผมก็แค่สร้างความสุขให้พี่เท่านั้นเอง
ไอ้โอมเฮ้ย นี่มึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย นี่มันเมียกูแล้วก็เป็นพี่สะใภ้มึงด้วย
ผมเปล่าเลยพี่ผมก็แค่ให้พี่สะใภ้มาช่วยผมเท่านั้นเอง
นี่มึงคิดว่ากูหลับแล้วเหรอ กูได้ยินเสียงที่มึงคุยกับเมียกูหมดแล้ว กูไม่คิดเลยนะ ว่ามึงจะทำแบบนี้กับกูได้
อย่าเสียงดังไปสิครับเดี๋ยวพี่จอนก็ตื่นหรอก
แกเข้ามาทำอะไรในห้องฉัน
ผมก็แค่คิดถึงเรื่องตอนเช้าครับแล้วมันนอนไม่ค่อยหลับ เลยอยากให้พี่มาช่วย
แกจะบ้าเหรอ แกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ผมขอโทษนะพี่มันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบอะพี่
มึงไม่ต้องมาขอโทษกู กูไม่คิดเลยนะว่ากูจะมีน้องเร็วๆแบบมึงอะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงกับกูขาดกัน มึงรีบใส่ห้องไปจากบ้านกูซะ ไป โถ่
พี่ ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่กล้าบอกความจริงกับพี่อ่ะเพราะฉันกลัวว่าถ้าฉันพูดไปแล้วพี่จะไม่เชื่อฉันอ่ะ
พี่เข้าใจ พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ปกป้องเธอไม่ได้ พี่ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะ